สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน มาพบกับช่องข่าวดังตามกระแสกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านไปส่งสายใยรำลึกถึงท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ซึ่งท่านเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย ด้วยรักและศรัทธาคิดถึงท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ขอให้ท่านมีความสุขและมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ศรีรัตน์เนตรเมตตากิจจวัตร ปฏิบัติคัดเคร่งเต็งหนึ่งหนา สิบปีเต็มเค็มเหงื่อเกลือกัญญา ฉโลมล่าปรากฏบทจร ทั้งขึ้นเหนือเผื่อใต้ไปหลายทิศ ภารกิจติดพันมั่นสมร ยานพาหนะ ทยานประทานพร ราษฎรนอนใจไปกับการ ธนุขวัญบรรดาประชาชน ให้หลุดพ้นจนยากหลากสถาน สอนทำกินสินทรัพย์รับประทาน รถทยานนานวันขวัญแผ่นดิน อรุณรัศมีฉัตรทอต่อลำแสง พละแรงแห่งการประสานศิลป์ ทานตะวันบรรลือชื่อได้ยิน จอมยุพินถิ่นไทยชัยมงคล ถึงแดดแรงแกล่งทนผจญสู้ จิตเอ็นดูผู้ด้อยน้อยกุศล ให้โอกาสวาดฟ้ามหาคน ประดุจมนไทยไกลกังวล รัตติการนานนมพรหมนิทรา สักวาราตีสีมรรคผล ทำวัดเย็นเป็นนิจประดิษฐ์ผล พละชนทนงานการเวลา ไทยถึงรักฟักฟูสู้ถนอม อารักษ์ดอมจอมฤทธิ์พักเวหา เป็นแบบหญิงจริงใจให้สุดา อุปมาปรากฏจรดวลี ขอบคุณบทกลอนผู้ประพันธ์แม่กลองธาดามาณที่นี้ด้วยค่ะ